Ladies and gents, this is the moment you've waited for. You've been searching in the dark, your sweat soaking through the floor.
สวัสดีค่ะ จากที่ได้ชมกันไปในช่วงต้น คือส่วนหนึ่งของภาพยนตร์ The Greatest Showman ที่เล่าถึงชีวิตของ B.T. บาร์นัมและคณะละครของเขา ในช่วงศตวรรษที่ 19 ซึ่งเป็นช่วงที่ศิลปะการแสดงมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ จากยุคของละครจินตนิยม หรือ Romantic Drama และ Melodrama ที่เต็มไปด้วยอารมณ์และความเร้าใจ ไปสู่ยุคที่เริ่มมุ่งเน้นความสมจริงในชีวิตอย่าง Realistic Drama และ Naturalistic Drama วันนี้เราจะพาทุกคนไปสำรวจทั้งสองยุคนี้กันค่ะ และดูว่าแม้จะมีความแตกต่างในแนวทางการนำเสนอ แต่ก็ยังมีความเชื่อมโยงที่น่าสนใจในศิลปะการแสดงที่ท้าทายขีดจำกัดของเวลา และความคิดสร้างสรรค์ของศิลปินในแต่ละยุค ยุคจินตนิยม ยุคจินตนิยมหรือ Romantic Drama มาจากแนวคิดที่โต้ตอบความเคร่งครัดของกฎระเบียบ รวมถึงแนวคิดเรื่องเสรีภาพบุคคล และความเชื่อเรื่องอำนาจของสัญชาตญาณซึ่งอยู่ในเหตุผล โดยจะเน้นเรื่องความสวยงามที่แปลกแต่มีเสน่ห์ที่น่าหลงใหล โครงสร้างบทละคร ในยุคจินตนิยม โครงสร้างของบทละครเรียกได้ว่าแทบไม่มีความสัมพันธ์กันเลย และที่สำคัญ นักแต่งบทละครในยุคนี้เชื่อว่าพระเจ้าคือผู้สร้างโลก และธรรมชาติที่แท้จริงของมนุษย์นั้นไม่ได้ถูกปรุงแต่งโดยมนุษย์ บทละครมักจะเล่าเรื่องของคนที่อาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมตามธรรมชาติ หรือบางครั้งก็เป็นคนที่ต่อต้านความจอมปลอมของสังคม เพื่อแสวงหาความเสรีในการกระทำและความคิด จึงทำให้เกิดตัวละครที่เป็นเหมือนวีรบุรุษแห่งท้องถิ่น ซึ่งเลือกที่จะฝ่าฝืนกฎเกณฑ์ของสังคมและศีลธรรม เพื่อแสดงให้เห็นถึงความจริงบางอย่างที่มนุษย์อาจจะเข้าใจได้ยาก ความจริงในบทละครนั้นไม่ได้มีขอบเขตที่จำกัด และมันเกินกว่าความสามารถของมนุษย์ที่จะเข้าใจได้อย่างแท้จริง ซึ่งตัวละครที่สามารถเข้าใจความจริงเหล่านี้ได้อย่างลึกซึ้ง คืออัจฉริยะบุคคล ซึ่งมักจะมีความขัดแย้งกับกฎเกณฑ์ของสังคม เพราะเขามองเห็นความจริงที่แตกต่างและลึกซึ้งกว่าคนอื่น นักแต่งบทละครที่ดีนั้นจะต้องมีความสามารถในการถ่ายทอดความจริงที่ลึกซึ้งออกมาให้ผู้อื่นรับรู้ได้ โดยไม่จำเป็นต้องทำตามกฎเกณฑ์เดิมที่มีอยู่ พวกเขาสามารถสร้างกฎเกณฑ์ในการแต่งบทละครขึ้นมาใหม่ ตามความคิดสร้างสรรค์ของตัวเอง การแต่งบทละครในยุคนี้จะไม่คำนึงถึงระเบียบวิธีการแสดงบนเวทีตามที่เคยมีมา นักแต่งบทละครที่มีชื่อเสียงในยุคจินตนิยมนั้น มีมากมายและหลากหลาย ซึ่งในคลิปนี้จะยกตัวอย่างบุคคลหนึ่งที่มีชื่อว่า เจมส์ เชอริดัน โนลส์ เจมส์ เชอริดัน โนลส์ได้รับขนานนามว่าเป็นนักแต่งเทรเจดีสมัยใหม่ที่ดีที่สุด เนื้อเรื่องละครของเขาส่วนใหญ่คือความสัมพันธ์ในครอบครัว เช่นความรักระหว่างพ่อกับลูกชายในเรื่องวิลเลียมเทล ซึ่งความผูกพันในครอบครัวนี้ทำให้ผู้ชมมีอารมณ์ร่วมได้อย่างเป็นอย่างดี ละครเมโลดราม่า เมโลดราม่าเป็นละครที่เน้นความรู้สึกอย่างเข้มข้น ซึ่งหนึ่งในจุดเด่นของละครประเภทนี้ก็คือดนตรีประกอบ ที่ช่วยเสริมสร้างบรรยากาศในแต่ละฉาก ทำให้ผู้ชมเข้าถึงอารมณ์ของตัวละครและสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างง่ายขึ้น โดยปกติแล้ว ในละครมักจะมีบทเพลงประกอบและการแสดงระบำเข้ามาเสริมอีกด้วย เนื้อหาของเมโลดราม่ามักจะพูดถึงเรื่องของศีลธรรม โดยเน้นแนวคิดทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ตัวละครในเรื่องจะแบ่งเป็นฝ่ายดีและฝ่ายร้ายอย่างชัดเจน และสิ่งที่น่าสังเกตก็คือ ตัวละครเหล่านี้มักจะไม่มีการพัฒนานิสัย หรือเปลี่ยนแปลงตัวละครตลอดทั้งเรื่อง อีกหนึ่งจุดเด่นของเมโลดราม่าคือการสร้างความตื่นเต้นให้กับผู้ชม โดยใช้เทคนิคต่างๆ เช่น ปมปริศนา การหักมุม การค้นพบโดยไม่คาดคิด และเหตุบังเอิญที่ไม่คาดฝัน ซึ่งบางครั้งก็ทำให้เกิดเหตุการณ์ที่ดูเกินจริง หรือไม่สมเหตุสมผล แต่ทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้เรื่องราวดำเนินไปอย่างสนุกและเร้าใจ โครงเรื่องของละครประเภทนี้ มักจะดัดแปลงมาจากเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ นวนิยาย หรือเรื่องเล่าพื้นบ้าน สิ่งที่ทำให้เมโลดราม่าได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ก็คือความเข้าใจง่าย ไม่ต้องตีความเยอะ ดูแล้วสามารถซึมซับอารมณ์ของเรื่องได้ทันที ซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้ละครประเภทนี้เป็นที่ชื่นชอบของชนชั้นแรงงานในยุคนั้น ฉากและระเบียบแบบแผนวิธีการการแสดงละครในศตวรรษที่ 19 ในยุคนี้การจัดฉากเน้นความสมจริงมากขึ้น แม้ว่าจะเป็นฉากที่พูดถึงดินแดนห่างไกล หรือการเต้นรำของชนเผ่าก็ตาม ทุกอย่างถูกพยายามนำเสนอให้ใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุด ซึ่งแนวคิดนี้เรียกว่า local color หรือการแสดงสภาพของสถานที่ใดสถานที่หนึ่งอย่างละเอียดสมจริง แนวโน้มนี้นำไปสู่การจัดฉากแบบสัจจนิยม ซึ่งทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เช่นการยกเลิกฉากวาดด้านหลังที่เป็นม้วนเลื่อนขึ้นลง และแทนที่ด้วยการจัดฉากแบบหลืบด้านข้าง รวมถึงการจัดฉากแบบ box set ที่จำลองห้องที่มีฝาผนัง 3 ด้าน ล้อมรอบตัวละคร โดยมีฝาด้านที่ 4 เปิดโล่ง ให้ผู้ชมสามารถมองเข้าไปเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ เหมือนกำลังแอบดูชีวิตจริง อีกหนึ่งนวัตกรรมที่เกิดขึ้นในยุคนี้ คือเวทีหมุนได้ ซึ่งช่วยให้สามารถเปลี่ยนฉากได้อย่างรวดเร็ว นอกจากนี้การจัดฉากยังมีการปิดม่าน เพื่อให้ผู้ชมเห็นเฉพาะส่วนที่จัดไว้สำหรับการแสดง มากกว่าการใช้พื้นที่ส่วนหน้าเวทีแบบเดิม เพื่อให้ทุกอย่างดูสมจริงมากขึ้น ด้านแสงไฟก็มีการพัฒนาไปสู่การใช้แก๊สแทนตะเกียงน้ำมันหรือเทียน รวมถึงมีการวาดฉากแบบสามมิติ เพื่อสร้างมิติของภาพให้สมจริงมากขึ้น ยุคละครสัจจนิยม หรือ Realistic Drama แนวคิดนี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อผู้คนเริ่มตั้งคำถามกับความเชื่อดั้งเดิมเกี่ยวกับธรรมชาติอันสูงส่งของมนุษย์ ซึ่งเริ่มดูไร้ความหมาย เหตุการณ์สำคัญที่ส่งผลต่อแนวคิดนี้ คือการล่มสลายของจักรพรรดินโปเลียน ที่ทำให้หลายคนผิดหวังกับแนวคิดอุดมคติแบบเดิม นอกจากนี้ การปฏิวัติอุตสาหกรรมทำให้เกิดปัญหาสังคม เช่น ความแออัดของเมือง สภาพความเป็นอยู่ที่เสื่อมโทรม และความเหลื่อมล้ำทางชนชั้น ในช่วงปีคศ 1875 เฮนริก อิบเซนได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งละครสมัยใหม่ ได้เริ่มเขียนบทละครแนวสัจจนิยม โดยนำแนวคิดจาก Well-Made Play ซึ่งเป็นสูตรสำเร็จของละครมาประยุกต์ใช้ เพื่อให้การเขียนบทละครมีโครงสร้างที่แข็งแรงและสามารถผลิตได้รวดเร็วขึ้น โครงสร้างของละครแนวสัจจนิยมมี 6 ขั้นตอนหลัก ได้แก่ 1. การปูพื้นเรื่อง 2. การเตรียมการสำหรับเหตุการณ์ในอนาคต 3. การหักมุม 4. ปมปริศนา 5. จุดไคลแม็กซ์ 6. การคลี่คลายของเหตุการณ์ นอกจากโครงสร้างที่แน่นแฟ้นแล้ว ละครสัจจนิยมยังเน้นการนำเสนอชีวิตจริง โดยหลีกเลี่ยงฉากรำพึงหรือการพูดคนเดียว ตัวละครต้องสมจริง พบเห็นได้ในชีวิตประจำวัน บทสนทนาต้องเป็นธรรมชาติ ฉากและสภาพแวดล้อมต้องสมจริงมากขึ้น รวมถึงบทบาทของผู้กำกับก็เริ่มมีความสำคัญมากขึ้น จอร์จ เบอร์นาร์ด ชอว์ คือนักแต่งบทละครสัจจนิยมที่มีชื่อเสียงมากที่สุด เขามักใช้ละครตลกเป็นเครื่องมือสะท้อนและวิพากษ์พฤติกรรมของมนุษย์ หวังให้ละครมีอิทธิพลต่อสังคมและกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ละครธรรมชาตินิยมหรือ Naturalistic Drama ในช่วงเวลาเดียวกับที่ละครสัจจนิยมเฟื่องฟู ละครธรรมชาตินิยมก็เกิดขึ้น โดยมีแนวคิดที่คล้ายกัน แต่เน้นไปไกลกว่าเดิม ละครธรรมชาตินิยมเชื่อว่า ศิลปะต้องมีพื้นฐานจากวิทยาศาสตร์ และทุกอย่างบนเวทีต้องสมจริงที่สุด ตัวอย่างเช่น ละครเรื่อง The Butchers ที่ถึงขั้นนำซากวัวจริงๆ มาแขวนไว้บนเวที เพื่อให้ฉากร้านขายเนื้อดูสมจริงที่สุด แม้แนวคิดนี้จะได้รับความสนใจอย่างมากในช่วงแรก แต่ในที่สุดก็เสื่อมความนิยมลง เพราะข้อจำกัดที่เคร่งครัดเกินไป และทำให้การสร้างละครเป็นเรื่องยาก สุดท้ายละครธรรมชาตินิยมก็ค่อยๆ ถูกกลืนไปกับละครสัจจนิยม ถ้าจะพูดถึงความสัมพันธ์ของละครจินตนิยมและเมโลดราม่ากับละครสัจจนิยมและธรรมชาตินิยม ทั้งสองแนวทางอาจดูเหมือนขั้วตรงข้ามกัน แต่ในความเป็นจริง ทั้งสองยุคต่างมีจุดร่วมที่สำคัญ นั่นก็คือ การสะท้อนความเป็นจริงของชีวิตมนุษย์และสังคมในช่วงศตวรรษที่ 19 จุดมุ่งหมายในการสะท้อนสังคม ละครจินตนิยมและเมโลดราม่าใช้อารมณ์ที่เข้มข้นและการเล่าเรื่องที่ดราม่าเพื่อสื่อสารความขัดแย้งของมนุษย์ โดยเฉพาะความขัดแย้งระหว่างอุดมคติของปัจเจกบุคคล กับข้อจำกัดของสังคม ส่วนละครสัจจนิยมและละครธรรมชาตินิยม เลือกที่จะสะท้อนชีวิตมนุษย์ในรูปแบบที่ใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากขึ้น ดังนั้นละครทั้งสองยุคจึงมีบทบาทสำคัญต่อกันและกัน ในขณะที่ละครจินตนิยม เปิดโอกาสให้มนุษย์ได้แสดงอารมณ์และความฝัน ละครสัจจนิยมก็นำพาผู้ชมกลับมาสู่โลกแห่งความเป็นจริง และนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมทั้งสองแนวทางจึงยังคงมีอิทธิพลต่อโลกละครมาจนถึงปัจจุบัน